นี่ อันนี้เป็นรถตู้เกียร์ออโต้นะคะ เบิ่ง รถตู้ได้นี่ บ่แม่นรถธรรมดาได้นี่ นี่ โอ้ย เสียดายเด้ ขี่นิ่มๆ ค่ะ รถไฟฟ้า รถตู้ไฟฟ้านะคะ นี่แหละหม่องจอดสิจังไดเด้อเบิ่ง จอดนะคะ โอ้ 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 หัว หัว ได้บ่ครับ
สุดยอด
มันก็บ่ธรรมดาเลยล่ะพี่น้อง ขี่รถตู้ <laughs> ขี่รถตู้ไปรับอันคนเฒ่ากันเด้อเนี่ย รถตู้เป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหาก เบิ่งเด้อล่ะ เว้ย ไป สิบอกว่ามันรอบข้างเนาะ มันกว้าง มันก็เลยขี่ง่ายพี่น้องนะคะ ก็เลยขี่ง่ายเนาะ มันแบบ มันกว้างอ่ะ มันก็เลยขี่ง่ายพี่น้องนะ สิบอกว่าหม่องนี้โรงพยาบาลข่อยเคยเฮ็ดงานพี่น้องเนี่ย ไปแล้วนะคะ ไปเบิ่งเมืองเนสเวิร์ธพี่น้อง สวยบ่ ตึกนี้เฟลมิง ตึกนี้ข่อยเคยเฮ็ดงานเนาะ พายเหยี่ยม เนี่ย สวยค่ะ ในเมือง อันนี้ในเมืองเนสเวิร์ธเนาะ อันนี้หม่องที่เขามาแต่งงานกันเนาะค่ะ นั่นน่ะ ตึกที่เขาแต่งงานกันนะคะ อันนี้ก็เป็น Aftenskole เนาะ แล้วก็อันนี้หม่องมาฮับผู้เฒ่าเนาะเนี่ย เบิ่งรถตู้คันบักใหญ่ข่อยขี่ได้เสย